ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Financial Mindset ช่องที่จะพาคุณมาปรับความคิดและมุมมองด้านการเงิน เพื่อเปลี่ยนชีวิต และสร้างอนาคตให้มั่นคง ยั่งยืน และนำไปสู่อิสรภาพทางด้านการเงินของคุณไปตลอดชีวิต หัวข้อวันนี้คือ ทองคำโดนเท เคยร่วงหนักสุดแค่ไหน วันนี้เราจะมาพูดถึงด้านมืดของสินทรัพย์ปลอดภัยที่ทุกคนหลงรักอย่างทองคำครับ หลายคนเชื่อว่าทองคำมีแต่จะขึ้น หรืออย่างมากก็แค่ทรงตัว แต่ความจริงที่น่ากลัวคือ ทองคำเคยมีช่วงที่โดนเท จนนักลงทุนเขาอ่อนมาแล้วหลายทศวรรษ บางช่วงราคาร่วงหายไปเกินครึ่ง และไม่กลับมาที่เดิมนานกว่า สอง ทศวรรษทีเดียว วันนี้เราจะไปย้อนดูตำนานการดิ่งพสุธาของราคาทองคำเพื่อเตือนใจว่าไม่มีสินทรัพย์ไหนที่ขึ้นตลอดกาล และเราจะเรียนรู้วิธีเอาตัวรอดเมื่อคูเมืองสีทองของเราเริ่มแตกร้าวครับ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ หากจะถามว่าทองคำเคยร่วงหนักแค่ไหน ต้องย้อนกลับไปดู สอง เหตุการณ์ประวัติศาสตร์สะเทือนโลกนี้ครับ ครั้งที่ หนึ่ง มหากาพย์การดิ่งจากปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ The twenty Year Bear Market สถานการณ์ หลังจากราคาทองพุ่งไปแตะ แปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ จากวิกฤตน้ำมันและการบุกรุกของโซเวียตในอัฟกานิสถาน ทุกคนคิดว่ามันจะไปต่อ ความจริงที่เกิดขึ้นคือ เมื่อสถานการณ์คลี่คลาย และธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดขึ้นดอกเบี้ยเพื่อปราบเงินเฟ้อ ทองคำก็ถูกเทขายอย่างหนัก จาก แปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ เหลือเพียงประมาณ สามร้อย ดอลลาร์ในเวลาเพียง สอง ปีเศษ และที่น่าเศร้าที่สุดคือ มันใช้เวลาเกือบ ยี่สิบแปด ปี กว่าจะกลับไปแตะจุดสูงสุดเดิมได้อีกครั้ง บทเรียน ทองคำอาจติดดอยได้นานเกินครึ่งชีวิตคนทำงาน หากเราซื้อผิดจังหวะในจุดที่ความกลัวพุ่งสูงสุด ครั้งที่ สอง วันจันทร์สีดำของทองคำ ปี สองพันสิบสาม The twenty thirteen Crash สถานการณ์ ในปี สองพันสิบสาม ตลาดเริ่มกังวลว่าเฟดจะหยุดเงินพิมพ์ คิว อี ราคาทองคำที่เคยอยู่แถว หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์เริ่มสั่นคลอน ความจริงที่เกิดขึ้นคือ ในช่วงกลางเดือนเมษายน สองพันสิบสาม ทองคำร่วงลงวันเดียวถึง เก้าเปอร์เซ็นต์และร่วงต่อเนื่องรวม สิบสามเปอร์เซ็นต์ในเวลาเพียง สอง วันทำการ ถือเป็นการดิ่งลงแรงที่สุดในรอบ สามสิบ ปีในขณะนั้น บทเรียน เมื่อรายใหญ่ตัดสินใจทิ้งของ ทองคำก็สามารถร่วงได้เหมือนหุ้นปั่น โดยไม่สนว่ามันจะเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยหรือไม่ แล้วจะทำอย่างไรเมื่อทองคำกลายเป็นเหล็กไหล เมื่อเห็นสัญญาณการโดนเท เราควรรับมืออย่างไร หนึ่ง เข้าใจความสัมพันธ์กับผลตอบแทนที่แท้จริง วิธีแก้ อย่าดูแค่ราคาทอง แต่ให้ดูดอกเบี้ยนโยบาย หักลบเงินเฟ้อ หากดอกเบี้ยที่แท้จริงเริ่มเป็นบวกและพุ่งสูงขึ้น นั่นคือสัญญาณอันตรายที่จะทำให้ทองคำโดนเทขาย เพราะคนจะทิ้งทองไปถือพันธบัตรที่ให้ดอกเบี้ยแทน สอง. วางจุดตัดขาดทุนหรือขายทำกำไรบางส่วน วิธีแก้ แม้จะเป็นทองแท่ง แต่ถ้าคุณลงทุนเพื่อเก็งกำไร คุณต้องมีจุดที่ยอมแพ้ หรือจุดที่พอใจ อย่าปล่อยให้กำไรที่เห็นกลายเป็นขาดทุน เพียงเพราะความเชื่อว่า ทองไม่เคยทำให้ใครจน สาม. กระจายความเสี่ยงไปสู่สินทรัพย์อื่น วิธีแก้ อย่าเก็บความมั่งคั่งทั้งหมดไว้ในทองคำ เพราะหากเกิด bear market ในทองคำเหมือนปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ คุณจะเสียโอกาสในการสร้างผลตอบแทนจากหุ้น หรือสินทรัพย์อื่นไปนับ สิบ ปี สรุปของวันนี้ที่อยากฝากไว้คือ หนึ่ง. ทองคำมีความผันผวนสูงกว่าที่คุณคิด อย่าหลงเชื่อว่ามันปลอดภัยจนไม่มีวันร่วง ประวัติศาสตร์ยืนยันแล้วว่ามันร่วงแรงและนานได้เกินคาด สอง. ราคาที่เหมาะสมสำคัญกว่าประเภทสินทรัพย์ ทองคำคือสินทรัพย์ที่ดี แต่คือผานร้ายเมื่อคุณซื้อตามกระแสแห่ซื้อ และ สาม. วางแผนสำหรับวันที่มันไม่เงางาม เมื่อคุณซื้อทองคำให้ถามตัวเองเสมอว่า ถ้ามันร่วง สามสิบเปอร์เซ็นต์ในปีนี้ พอร์ตโดยรวมของฉันยังอยู่รอดไหม ความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การมีทองคำเต็มตู้ แต่อยู่ที่การมีสติ และแผนการจัดการความเสี่ยงที่ชัดเจนครับ ขอบคุณที่รับฟัง Financial Mindset ถ้าคุณชอบแนวคิดแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Financial Mindset ไว้ด้วยนะครับ เพราะเราจะมาคุยกันเพื่อปรับวิธีคิด เปลี่ยนวิธีใช้ และสร้างอนาคตทางการเงินไปด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ